สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block อีกเช่นเคยวันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอลแค่ครูเจ้าเก่าที่ไมค์กากเหมือนคลิปที่แล้วนะครับก็กากทุกคลิปไปเลยครับ
ใครบอกว่าชื่อ kyoyakunch
แล้วมึงชื่ออะไร
กูชื่อไข่อนาคต ไข่จากอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าที่โควิดยังไม่หายไป
งง
ช่างมันเถอะ
<laughs> โอเคช่างมันก็ได้นะครับวันนี้เอาแล้วที่คุณล่ะไม่ที่คุณเลยเหรอก็วันนี้นะครับเรามาเปิด
กูไม่
Lucky Block มิดกันนะครับวันนี้นะครับเรามาสู้กับอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ไม่อยากรู้
วันนี้เรามาสู้กับลูกมะพร้าวกันนั่นเองนี่มาดูลูกมะพร้าวนี่นี่ลูกมะพร้าวเป็นไง skin เรากับ skin มะพร้าวนี่อันไหนสวยกว่ากันวะกูว่าของเขาสวยกว่า
ของกูสวยกว่า
<laughs> โอเคงั้นเรามาเปิดกล่องแรกเลยดีกว่านะครับก็ทำใจนะช่วงนี้ไหมพี่บอยการทำไม่รู้เป็นอะไรโอเคมากล่องแรก
เรื่องมากเหรอดูดูกันไม่ได้เหรอดูกันไม่ได้เหรอ
ปึ๊บ อ้าวว่างเปล่ากล่องแรกเลยกูไงดูไม่ได้
วางเปล่าไปเลย
ธนู โอ้โหอ้ายเออ โอ้โห creeper ระเบิดเมื่อกี้ทำไมแค่เริ่มมาแบบดวงเราก็โชคร้ายแล้วเนี่ย
ลง
อะไรอ่ะ
นายมันเป็นคนไม่มีดวง
ชุดเกราะอะไรอ่ะ โอ้โหตีคนรัวโอ้โห โอ้โหแล้วชุดนี้มันแตกเลยนะอุ้ยจะตายจะตายจะตายอย่าจะตายจะตาย
เออมึงตีไกลยังวะ
<laughs> มาต่อไปเสี่ยงโชค คือมันมันตีรั้วจริงแต่ว่าชุดเกราะมันไม่ค่อยกันตัวเองเท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละ
ไม่ได้การตัวเองไว้ไม่ได้การตัวเอง
ใช่
เป็นอะไรเหรอตัวเอง
ปึ๊บ อุ้ย ระเบิดเหรอระเบิดเท่าเดิมนี่
ไป
เสี่ยงโชคครับเอาเหล็กไปเลยหกสี่อันเอ้ยสิบสองสิบหกอัน โอเคได้เพชรมาเอ้ยใส่ชุดเกราะก่อน <laughs> ไม่ทันไม่ทัน
อย่าให้มึงตายอ่ะนายไม่ตายวะ
อยากให้ตายเหรอ
ใช่
ขอร้องดิเดี๋ยวตายให้
อยากเดี๋ยวกูชับคิวมึงก็ได้แต่มึงอาจจะตายไปแล้วก็ได้
โอ้โห รู้ไหมตายจากไหน
ถ่ายเกม
เออ <laughs> โอ้ยสลามยักษ์โอ้โห ช่วยด้วยฆ่ามันที ได้เพชรอีกแล้ว เราต้องบวกแล้วไปอย่างนี้ถ้าเราของไม่ดีมากๆโอ้ยเผื่อวางสองกล่อง เอาว่างเปล่า เอาว่างเปล่าสองกล่องเลยคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้บอกกระจอก
โอ้โหอันนี้ได้แร่มาแร่มิกนะครับเราเสกโต๊ะคราฟก่อนเรามาลองคราฟดูซิตอนนี้เราขาดกางเกง
ฮ่าฮ่าฮ่าที
ฮะ
คิวมี
อะไร โอ๊ยอะไรเนี่ยแป๊บนึง อ้าว
อ่าฮ่า
ชุดเกราะเดียวกันนี่
เรียบร้อยแล้วเสมอสินะ
ไม่เสมอหรอกเพราะว่าเราใจถอดชุดเกราะสุ่มถอดชุดเกราะนั่นแหละโอเค
งั้นกูอ่ะกูจะถอนเกมชิ้นสุดท้าย
โน ได้เพชรมานะครับขี้เกียจขุดเรามีเยอะแล้วโอเคทิ้งไปต่อไป
สามสี่ห้าหกเจ็ด
หุยแร่นี่อีกแล้วอ่ะเราคราฟชุดเกราะดีดิ นี่ไงได้ชุดเกราะมาแล้วครบเซตแล้วทำไมไก่มันเพิ่มน้อยกว่าเนื้อหมูวะทำไมเนื้อหมูเพิ่มเยอะกว่าเนื้อไก่งงเลยทั้งที่ไก่ก็ใหญ่กว่า
ก็มันให้พลังงานเยอะว่ะ
ใช่อ่ะเออว่ะหุยดาบดาบเบสสามเก้า
เฮ้ยนี่ก็ตีกูจังเลย
อุ้ยตีจนดาบเหล็กจะแตกอ่ะอันนี้ ถือแล้วก่อเป็นอมตะด้วย ปึ๊บเอเมอรัล
ติดอะไรวะ
โอ้โหของแต่ละอย่าง
โอ้ยตัวนี้ก็ตีกูจังเลย
ตัวไหนอ๋อตัวเล็ก <laughs> เฮ้ยทำไมมันว่างเปล่าหลายกล่องวะเราเราเราลงผิดหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เกี่ยวหรอก
อันนี้ธนู damage เท่าไหร่อ่ะ damage ไม่บอกอีกน่าจะแรงอยู่แหละเก็บไว้สู้กับมะพร้าวเวลาที่มันยิง
โอเคผมผมก็เสร็จแล้วผมก็รอที่จะเสร็จผมก็เสร็จ
เหมือนรีบเอ้ยอันนี้จำได้ว่าเป็นเครื่องราง
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ มันบวกเพิ่มอะไรอ่ะ อ๋อเพิ่มเกาะเกาะให้เราเป็นสีแดงนะครับคือแบบตอนนี้พวกเราแบบโหดกันมากอะ
โหดมากบอกเลย
creeper อะไรฮะ
เกม เกมจะแค้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างงี้
แต่ว่าดาบเรายังแบบแรงไม่พอที่จะสู้กับมะพร้าวได้นะเพราะว่ามะพร้าวเลือดเยอะมาก
กูต่อยกูตีมะพร้าวทีเดียวตายแหละ
เฮ้ยบอยดูนี่ กูได้ชุดเกราะนี้มาป่ะ
กูก็ได้กางเกงนี่มา
อยากได้อะ ไม่ให้หรอก
กูก็ได้มาเนี่ย
ได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยกูได้มา
ตกใจหมดได้อะไร
เนี่ยกางเกงมึงได้เสื้อกูได้กางเกง
อุ๊ย
แลกปากแลกปาก
แลกกันเปล่าอ่าอ่าแลกแลก
เอ๋
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะอะไรอะไร
เอ๋
นี่เรียบร้อยจะตีเร็วขึ้นร้อยเท่า <laughs> ตีโคตรเร็วเลยโอเคต่อไป
เย้
โอ้โหไม้ เกลือจริงครับอันนี้อันนี้ดาบเดิมได้แล้ว damage สามเก้าไปเถอะ damage น้อยๆ โอ๊ย
เฮ้ย
อันนี้ได้เป็นรองเท้าเดี๋ยววะเนี่ย
โอ้น่าให้เพชรไปเอาหัวให้ทองหัวเพชรไปกูชอบกูชอบทอง
รองเท้านี่ไม่ค่อยดีนะครับหรือเปล่าวะอันไหนดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะสีแดงนี่แหละ
สีแดงดีสีแดงดีสุดเว้ย
ใช่ไม่ได้ดีสุดหรอก
มันดีสุดเว้ยแต่แค่มันเป็นมาอะไรเนี่ย
อันนี้กล่องไม่มีอะไรแล้วโอ้โหเกลือมากวันนี้ เกลือสุดๆเอานี่สูบวะเหรอได้อะไรวะไม่ได้เลยโอ้โห lucky block นี่แบบเกลือมากเลยผมจะไปเปิด lucky block นี่อีกละ ได้แอปเปิลมา
ครั้งก่อนมันก็พูดอย่างนี้ครั้งก่อนมันก็พูดอย่างนี้
ใช่เหรอ lucky block เนี่ยนะ
เออครั้งก่อนมันก็พูดอย่าง
บ้า lucky block อื่นไม่ใช่นี้แล้ว
นี้ แล้วก็บอกนี้อันนี้พูดบ่อยไม่เปิดแก้ว
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมบอยถ้าเราถือดาบอันเนี้ย
ไม่เอา เออมันจะหิว
เนี่ยถือจนกว่าเลือดมันจะหิวจนแบบหลอดอาหารมันหมดอะแล้วเลือดมันจะลดเอง
กูชอบอันนี้ว่ะกูตี
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวกูจะเคลียร์เดี๋ยวกูจะเคลียร์ตัวมึง อันนี้เป็นแร่นะครับน่าจะไม่ดีมากต่อไป
โอเคหมดละ
เพชร
มันเลยกี่กล่อง
redstone เหลือสามเก้า
โอเคไอ้เคียกูหากูสิบกล่องยี่สิบกล่อง
เอ้ย ทำไมใส่แล้วตัวเรามันสั่นเมื่อกี้ตัวเราสั่น อันนี้ดีกว่าโอเค
ไปทุกคนเราจะไป
เดี๋ยวเราใส่นี่ก่อนแล้วกัน
เราไปเปิดบนต้นไม้เลย
เหมือนว่างอันนี้เป็นหมวกธรรมดานะผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่ามีคนบอกว่าให้ลองใส่ดูนะมีแต่แบบพี่ชอบทิ้งชุดก่อนแต่ไม่ลองใส่ดูก่อน มันก็น่าจะพอกันแหละ
เออพี่เดินตามผมทำไมผมไม่ยุ่งด้วยแล้วคุณมันเป็นคนติดโควิด
มา เฮ้ย มันเกลือมากเลยเว้ยบอย lucky block อะเอาจริงๆ
คุณติดโควิดคุณยังอยู่ใกล้ผมไป
โอ้โหอันนี้ดาบเอ่อ damage น้อยกว่า เฮ้ย โคตรเกลือ
เฮ้ย เฮ้ยนาย
ต่อไปธนู
นายรู้ได้ว่ามันเกลือ
โอ้โหกูเปิดขนาดนี้ไม่เกลือมั้งเนี่ย
ไม่เกลือ
เสี่ยงโชคนะครับเรามาดูกันว่าจะเกลือไหม ก็ได้อยู่นะครับไม่เกลือมาก เออเราลองบวก lucky block ดูดีกว่า เรามีเพชรตั้งเยอะ บวกสักเจ็ดกล่องนี่แหละมาครับได้เป็นร้อยบวกเจ็ดกล่องโอเคมากล่องร้อยบวกของเราเจ็ดกล่องนะครับจะได้อะไรกัน เริ่มมาได้เป็นหมวกเลย หมวกไม่ค่อยเอ๊ะ อ๋อหมวกดีกว่านะครับคือมันจะทำให้เราหายตัวโอเค
แต่หมวกมึงใหญ่มากมึงลองมึงลองถือหมวกนะแล้วมึงลองเปิดผ้าดิ
ต่อไป อ๋อ ไหน เออวางหมวกโคตรใหญ่โอ้ยตัวอะไรเนี่ยไอ้ซอมบี้พวกนี้เนี่ยฮะยังไงฮะเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวอืมเปรี้ยวแต่เด็กอะนะ
เอออย่าอย่าทำอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู
อะไรอะเมื่อกี้ได้อะไรอะอ้าวแต่พอใส่หมวกแล้วมันบินไม่ได้อะแต่หมวกนี้บินได้โอเคได้หมวกอะไรอะ
เมื่อกี้ไม่ได้ อะไรบ้าบอกไม่ได้หรอก เฮ้ยชุดดิไม่ให้ได้ปะ
เอ้ยเอามา
ไปปั๊บปั๊บมาปะ
ชุดก่อแดงกับชุดก่อนี้ มันดีตรงไหนวะเออมันก็ดีอยู่แหละมันเพิ่มเลือดโอ้ยผีนี่อีกแล้ว งั้นเราใส่ชุดก่อแดงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเลือดมา
อาจีรีบเปิดเร็วตามรีบเปิดได้ทันรีบเร็วเร็ว
กล่องร้อยบวกได้เปิ้ลอีกแล้ว โอ้ย อันนี้เป็นเครื่องราง
อะไรวะเฮ้ยอันนี้ขออันนี้ขออันนี้ขอขอได้ป่ะขอขอขอนะขอนะ
ไม่ให้ <laughs> กล่องกูเอ้ย
ขอ
stick อะขอหน่อย
ขอนะ
stick อะไรอะเมื่อกี้
ขอไม่ให้
อันนี้เป็น stick อะไรอะ
ไป งบแปลไง
ไหนขอลองหน่อย อ๋อกระเด็นไกลโอเค
ไป
กล่องบวกกล่องสุดท้าย ได้
ไอ้
อันนี้มา damage สิบเจ็ดทำไมดาบมา damage น้อยจังวะเนี่ยโอเคแล้วกล่องธรรมดาละ เฮ้ย
ปึ๊บ
บอย lucky block นี่มันมันมันเกลือขนาดนี้เหรอวะ
มึงไม่ได้ดาบเลยไงวะ
ได้อันเดียว
ดาบ damage อะไร
สิบเก้าเอ้ยสามเก้า
โอ้ กูมี damage สองล้านกับ damage แปดล้าน
โอ้ยเอาจริง
เออ
โหดจังวะอ๋อเออว่ะทำไมเราไม่เอาแร่ไปบวกเป็น craft ดาบวะไม่ใช่บวกเอาไป craft ดาบพูดผิด
ปุ๊บ
เดี๋ยวเราลอง craft ดาบดูนะครับนี่ไงโอ้โหได้ดาบ damage โคตรเยอะจำดาบนี้ได้ไหมดาบเนี่ย damage เยอะมาก
infinity อ่ะ
<laughs> หมดแล้วเหรอ
อย่างเลยสี่ของ
นะครับก็ช่วงนี้ก็อย่างที่ผมบอกอีกรอบหนึ่งนะครับก็ย้ำอีกรอบหนึ่งครับว่าไปพี่บอยกาดนะครับ
เออดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู
<laughs> โอ้แย่ว่ะ โอเคใกล้หมดแล้ว ได้เครื่องรางสามอันแล้วเนี่ยบอย กูไม่กูไม่ให้มึงหรอกไม่ต้องเอา
เฮ้ยขอหน่อยดิ ทำไมวะ ทำไมนายใจร้ายวะดูดิทุกคน
<laughs> เสียงโชคได้อะไรอ่ะโอ้ได้บล็อกเพชร อันนี้เป็นกล่อง
ไป
ที เอ็น ที
เหลือกี่กล่องอะ
ที เอ็นที Emerald เหลือห้ากล่องสุดท้าย
โอเคหมดละ
เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่แร่แล้วก็แร่ แล้วก็ชุดเกราะแค่ไม่กี่อันแล้วก็เสี่ยงโชคที่ได้แต่
เกลือ
ได้แต่นี่แหละได้แต่แร่เนี่ย <laughs> โอเคนะตอนนี้พวกเราก็เปิดเสร็จแล้วครับผมเลยแล้วก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสมะพร้าวกันเลยดีกว่า โอเคนะตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมก็จะไปสู้กับบอสมะพร้าวกันแล้วนะครับก่อนที่เราไปสู้กับบอสมะพร้าวกันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราสองกันด้วยผมจะได้ไม่พลาดที่ไม่ใช่เดี๋ยวเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราขอกิน item ก่อนนะครับบอยมีอะไรกินไหม นี่เรากินไปเลยโอ้โหกูเกม
กินมึงได้ไหม ไป
cast มากเดี๋ยวมีคนด่าอีกอ่ะจัดไปเกมจะ cast ไม่
ไป
cast ลุยเลยมามะพร้าวมาอ่ะ คัดคัดคัดโอเคนะครับกลับมากันอีกรอบนึงครับเมื่อกี้ผมลืมใส่มันโยนนะครับโอเคพร้อมแล้วไปดูกันเลยมามะพร้าวรอบนี้เก้าตัวนะครับมาแล้วมะพร้าวจะเป็นยังไงไหนโอ้โห มะพร้าวแบบตัวเล็กนิดเดียวแบบทำอะไรเราแค่แค่นี้เองเหรอ บอยมึงยิงธนูจะมันจะตายหมดข้อกันเลย
อะไรอะไร ใช่เหรอ
ใช่โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยอีตัวเล็กแค่นี้ทำเปรี้ยวเหรอฮะมะพร้าวนะเออหมดยังหมดยังโอเคหมดแล้วโอ้โหมะพร้าวนี่แบบไม่โหดเลยอะ
อ้าว นี่กูยิงธนูเลยนะ โอเคเราก็คงเสมอแหละคลิปนี้แหละเพราะว่า
มา
เลยจะมาลองสู้ก็ได้
มาเดี๋ยวเราจะถอดอะไรก่อนดีงั้นเรามาเป่ายิงฉุบกันกูเลือกถอดหมวกก่อนเอ้ยกูเลือกถอดรองเท้าก่อนโอเคมาเป่ายิงฉุบกันนะสองสาม
อ่าได้ สามกันไกล อ่า
<laughs> อ่าต่อไปเสมอมาพอยัง
มา
หนึ่งสองสาม
กันไกล อ่ากูชนะ
<laughs> ไอ้ถอดอะไร
<laughs> ไอ้ รองเท้า
ก็ถอดกันทุกคนอ่ะเออก็ถอดอันเดียวกันดีกว่า
เออ มา
มาหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคเป็นอวตารต่อไปถอดอะไรต่อไปกูถอดเอ่อกางเกง ก็ไล่ถอดแต่ข้างล่างถึงข้างบนแล้วเลย
มา <laughs> มา
มา หนึ่งสองสามกันไกล
เอาใหม่ลืม
หนึ่งสองสามค้อน
กระดาษ กางเกง
ก็ถอดกางเกงเหมือนกันจะใส่ชุดทำไมวะเออไม่ต้องต่อยชุดหรอกไร้สาระ
มา
ต่อไปถอดเสื้ออ่าถอดเลย
มา เอา
แค่นี้แหละ
เอา เอาไอ้เหี้ยนี่ตีตอนเผลอนาย
เอาทำไมอะทีมึงตีตรงเผลอล่ะอ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วบอยถอด ว้าย
กูถอดแล้ว อย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กู
อ้าว
อย่าเข้ามาใกล้กู
แก เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยทอหมดตัวกูไม่มีบัฟอะไรเลย
อยากรู้ไหมทำไมกูไม่ตายบัฟไม่เกี่ยวเพราะว่ากูเบียร์นี้นี่ดูเอาไป ลองเก็บเข้าตัว
ขี้โกง
เก็บเข้าตัวดินั่นน่ะที่ดอกให้อ่ะ
โกง
อ่ะ
ขี้โกงไม่ไม่รอบมา
เห็นไหมทีนี้กูก็ไม่ตายแล้วเป็นอมตะทั้งคู่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เราก็ชนะกับพี่บอยไปนะครับส่วนนภาแล้วก็ชนะอีกเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราสองกันเลยผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวเออ มะพร้าว
บาย